ท่านทั้งหลายเมื่อได้ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ตลอด ความเจริญงอกงามของจิตของใจก็จะมี ใจของเราที่เราศึกษาที่เราภาคเพียรที่เราพยายาม ก็จะมีกำลังเพิ่มขึ้น สิ่งที่ไรที่เราต้องการสิ่งใดที่เราปรารถนา ต้องอาศัยกำลังใจเป็นใหญ่ กำลังกายเป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเครื่องเชิดชู ถ้ากายพร้อมใจพร้อม การประพฤติปฏิบัติธรรมของเราก็เป็นไปโดยราบรื่น ถ้าใจพร้อมแต่กายไม่พร้อม การประพฤติปฏิบัติก็มีปัญหามีอุปสรรค เรียกว่าต้องครบทั้งสองส่วน ทั้งร่างกายเราก็ต้องให้มีความพร้อม ร่างกายซึ่งประกอบมาจากธาตุสี่ดินน้ำลมไฟสิ่งที่เราจะต้องบำรุง ก็ควรบำรุงตามสมควร สิ่งที่เราจะต้องดูแลรักษาก็ดูแลรักษาตามสมควร ไม่ใช่ไปบำรุงบำเรอจน หลงละเลงกับการบำรุงกาย แต่งดเว้นการบำรุงใจ เราก็ต้องบำรุงใจเราด้วยการ เจริญภาวนาด้วยการเจริญสมาธิ ด้วยการรักษาสติ